อืม ดูหน้าตาน่าสนใจนะครับ เฮ้ย เริ่มมาก็เจ็ดสิบแล้ว เกมนี้ไม่มีให้ซื้อ feature นะครับ ก็คือเราจะ เฮ้ย เราจะต้องรอ scatter แบบนี้เนี่ยแหละ มาโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีดี ว่าเราเนี่ยเป็นชายผู้มากับดวง เหลืออีกห้า เหลืออีกสี่ มาอีกไหม มา โอ้โห มาสาม เต็ม เต็มกระดาน เต็มกระดาน ออกเลย big win นะครับ big win เท่าไหร่ เท่าไหร่
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคอัด สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะมาเล่นเกมหมวยไถกันนะฮะ <laughs> ซึ่งเกมนี้ผมก็เอ่อจะเรียกว่าไม่เคยเล่นมาก่อน กดสักทีแล้วกันนะ อืม ดูหน้าตาน่าสนใจนะครับ เฮ้ย เริ่มมาก็เจ็ดสิบแล้ว อืม โห พูดถึงหน้าตัวการออกแบบก่อนนะครับ มีความเดือดเดือดแบบว่าปุดๆนะฮะ ตามสไตล์นะครับ มวยไทยนะฮะ แล้วก็มีเชือกคาดนะฮะ มีธงธงด้วย ธงบอกเงินนะฮะ ไปไปเรเร เริ่มกันที่นี่แหละ นี่แหละ อ่ะ ปรับเป็นห้าบาทละกัน auto เหมือนเดิม แน่นอน แล้วก็กดไป อันนี้นะครับ อันนี้นะ อ่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆ และแน่นอนนะครับ สิบตา พอสิบตาแล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนจากการ อ่า เทอร์โบ เป็นปิดเทอร์โบนะฮะ อืม อืม ผมเกมนี้ไม่มีให้ซื้อ feature นะครับ ก็คือเราจะ เฮ้ย เราจะต้องรอ scatter แบบนี้เนี่ยแหละ มาโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีดี ว่าเราเนี่ยเป็นชายผู้มากับดวง มันต้องได้แล้ว ไม่ได้เว้ย ลืมไปครับทุกคน มาต่อ เรื่อยๆฮะ เรื่อยๆ ยาวไป อ๋อ อ่ะ auto กันเหมือนเดิม auto กันเหมือนเดิม มามา เฮ้ย เฮ้ย โอเค เหลือหมื่นสามนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสิบบาทแล้วกันนะตอนนี้ มา มา วาย มันจะมีไหมอ่ะ คือจริงๆเนี่ย มัน มันค่อนข้างจะแอบแอบแอบได้ได้เสียๆอยู่อย่างนี้ครับ แต่ผมเชื่อว่ามัน มันต้องมี scatter มาแล้วล่ะ เพราะว่าผมกดมานี่น่าจะเปลี่ยนจากสามเป็นห้า จากห้าเป็นสิบบาท เฮ้ย โอ้โห scatter สี่ สิบสอง spin มาเลย มายาวๆ เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้โห มาถึงก็เข่าลอยใส่แล้ว combo วายนะครับ ซึ่งสำหรับตัว อ่า free spin อันเนี้ย อะไรที่แบบว่าได้ combo มาแล้ว มันจะอยู่ยาวนะครับทุกคน ซึ่งง่ายๆว่าทุกตาคือการได้เงินนั่นเอง ขอแค่คุณได้ combo ครั้งแรก อุ้ย เข่าลอยมาอีกแล้ว มา มีสามแล้วครับ สามแล้ว เอ้ย โอ้โห เนี่ย เหลืออีกเจ็ดทีนี่ผมยิ้ม มันมาเรื่อยๆเลย ต้องแตกพันแล้วล่ะ รอบเนี้ย มันจะเป็น มันแตกพันแน่นอนแล้วล่ะ ไม่มีทางที่จะไม่ได้นะฮะ แตกพันชัวร์ๆ มามา มาเหลืออีกห้าเหลืออีกสี่มาอีกไหมมาโอ้โหมาสาม เต็มเต็มกระดานเต็มกระดานออกเลย big win นะครับ big win เท่าไหร่เท่าไหร่ เอ้ย mega แล้วสี่สี่ห้าหรือเปล่าห้าร้อยซุปเปอร์แล้วนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอือหือ โคตรจะไม่ธรรมดาเหลืออีกนิดนิดหน่อยหน่อยนี่ผมไม่หวังให้ต้องได้เพิ่มอะไรละเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยจะแน่นอนว่าเป็น big win ชัวร์ big win แบบแน่นอนอะ มามาอีกมาเลย ตานี้ผมว่ายิ่งกว่าทะลุพันเดียวอีกได้สองพันยังได้เลยนะฮะ มาโอ้โห ยาวทุกคน หมุนกันเรื่อยๆหมุนกันเรื่อยๆมีอีกไหมอือหือ มายังเหลืออีก spin หนึ่ง ขออีกก็ได้นะถ้าใจไม่ร้ายเกินไปจัดมาให้อีกสักห้าร้อยได้ปะมีปะ ห้าร้อยปะเฮ้ยได้เปล่า ยังไง big win big win แล้ว big win แล้ว mega แล้วแน่นอนห้าร้อยต้องมาโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดโอเคครับไม่แย่ไม่แย่ total นะครับ total ที่ สองพันสามร้อยสามสิบห้า อือหือวันนี้หลับสบายกินข้าวได้อย่างชิลๆแล้วนะฮะเหลือเหลือ spin อีกนิดอีกหน่อยนะครับอืมจริงๆ เป็นเกมที่มีความตึบตับเมามันมากนะฮะ ผมชอบผมชอบนะฮะโอ้ยวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเหมือนเดิมนะครับผมและคลิปหน้าเป็นอะไรก็อย่าลืมกด subscribe และติดตามเราไว้แล้วก็ขอบอกนะครับว่าผมเพียงแค่มาเล่นโชว์นะฮะแล้วก็ใครที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีผมไม่แนะนำให้ดูนะบ๊ายบายทุกคน